ถามว่าวันนี้มาทำอะไร เห็นไหมสีผม
โหดร้าย
เพราะอ่ะ เป็นคนไม่ชอบย้อมสีผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ย้อมก็ตื่นเต้นตบมือ นะ ก็มันก็อาจจะมีค้างบ้างมี
ทำไมคุยกับเพื่อนอยู่อ่ะ
มีค้าง มีค้างบ้างก็ ขออภัยนะคะ ก็ทางยืดผมทำผมตัดหน้าม้าตัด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 
ไปง้อแล้ว
ตัดไปให้แม่งมันไม่แห้งแม่งแห้งแม่งแห้งแม่ง
ก็ง้อแล้วไง
แม่งหมด เออ
อ้าว
ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็
หายตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
แบบโผล่มาจากไหนไม่รู้ข้างบ้านอ่ะ
ได้ง้ออีกอ่ะ
นะ
ง้อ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 พอหรือยัง
มันทำให้เสียงดังมากๆเลยอ่ะ อยู่เหมือนนางมารร้ายใช่ไม่
ดีแล้วนะ
นางเอกล้วนๆค่ะ
ง้อ
ไม่อะนางเอกล้วนๆค่ะ
ง้อ เอาง้อเยอะๆใช่ป่ะ ง้อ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 
โปรดเข้าใจด้วยนะคะโนนางมารร้าย
ง้อเหมือนพ่อยักษ์เลย
แล้วเอออีก ตอนนี้วันที่หก ที่หก อีกประมาณสิบวันก็ได้เที่ยวกันแล้วล่ะ
ง้อ
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ โกทูกรุงเทพจ้ะ บ๊ายบาย